แล้ววันนี้นะคะมินพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการคอนโดมิเนียม หกสองสี่ คอนโดเลตรัชดา สามสิบหก ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเขาตั้งอยู่ในซอยเสือใหญ่ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนี้นะคะจะอยู่ที่บริเวณชั้น เจ็ด ของอาคาร B ค่ะ เป็นห้องแบบสตูดิโอนะคะ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ อยู่บนเนื้อที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดสี่ ตารางเมตรค่ะคุณผู้ชมค่ะ เมื่อเดินเข้ามานะคะ จะเจอกับโซนห้องครัวค่ะ ที่ตรงนี้นะคะเขา built-in ตู้ครัวแล้วก็ซิงค์ล้างจานมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะที่มีสุขภัณฑ์ครบถ้วนพร้อมใช้งานเลยค่ะ ถัดออกมานิดนึงนะคะ จะเป็นพื้นที่โล่งๆที่คุณผู้ชมสามารถจัดสรรได้เองเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แล้ววันนี้นะคะ มินพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการคอนโดมิเนียม หกสองสี่ คอนโดเลตรัชดา สามสิบหก ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ เขาตั้งอยู่ในซอยเสือใหญ่ค่ะคุณผู้ชม เดินทางสะดวกมากๆนะคะ สามารถเข้าออกได้หลากหลายเส้นทางเลยค่ะ แล้วก็ยังรายล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหอวังค่ะ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ รวมไปถึงห้างเมเจอร์รัชโยธินอีกด้วยค่ะ และสำหรับภายในโครงการนะคะ เขาก็มาพร้อมกับรปภ.รักษาความปลอดภัยกับลูกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เขาก็ยังมีระบบ Key Card เข้าออกอาคาร และก็ยังมีลิฟต์โดยสารให้คุณผู้ชมอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวตามมินขึ้นไปชมบนห้องกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะมินก็มายืนอยู่ที่ห้องเลขที่ สี่สองทับสองแปดห้า เป็นที่เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนี้นะคะจะอยู่ที่บริเวณชั้น เจ็ด ของอาคาร B ค่ะ เป็นห้องแบบสตูดิโอนะคะ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ อยู่บนเนื้อที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดสี่ ตารางเมตรค่ะคุณผู้ชมค่ะ เมื่อเดินเข้ามานะคะ จะเจอกับโซนห้องครัวค่ะ ที่ตรงนี้นะคะเขา built-in ตู้ครัวแล้วก็ซิงค์ล้างจานมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ที่มีสุขภัณฑ์ครบถ้วนพร้อมใช้งานเลยค่ะ ถัดออกมานิดนึงนะคะ จะเป็นพื้นที่โล่งๆที่คุณผู้ชมสามารถจัดสรรได้เองเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมของห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่าจะเป็นมุมของห้องนอนก็ดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขายังมีหน้าต่างบานใหญ่มากๆเลยค่ะ เอาไว้เปิดถ่ายเทระบายอากาศได้ดีอีกด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เดินถัดไปที่ระเบียงค่ะ ตรงนี้เขามีระเบียงให้เล็กๆนะคะ สามารถทำเป็นลานซักล้างได้อีกด้วยค่ะ
การเดินทางไปยัง หกสองสี่ คอนโดเลต รัชดาลาดพร้าว โดยเริ่มต้นจาก ปากซอยเสือใหญ่ ขับตรงไปตามทาง ประมาณ สามร้อย เมตร โครงการจะอยู่ทางซ้ายมือ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจทรัพย์สวยๆแบบนี้ค่ะ ฝากติดตามช่องทางอื่นๆของเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok ค่ะ และอย่าลืมนะคะ เรามีแอปพลิเคชันแล้วกับแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวมทรัพย์กว่า สามพัน รายการ ให้คุณผู้ชมได้เข้าไปเลือกชมกันค่ะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม แล้วก็คอนโดเลยนะคะ ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android ค่ะ ยังไงวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้